สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆ ไปดูเทคนิคการดูคลิปวิดีโอ แบบปรับเปลี่ยนตามใจเราชอบ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ การที่เราไปดูคลิปวิดีโอหรือดูไลฟ์สดเนี่ย ก็จะเจอปัญหาเช่น ดูไปคลิปนั้นก็ช้าพูดประมาณนี้ หรือว่าการดูไลฟ์สดก็คลิปไม่ค่อยจะมีความคมชัดเท่าไหร่ เบลอบางทีก็ดูไม่ได้ประมาณนั้น ทีนี้เราจะมีวิธีการตั้งค่าปรับเปลี่ยนยังไง ให้เราดูแล้วรู้สึกว่าโอเคประมาณนี้ทีนี้ผมพาไปดูเทคนิคการดูคลิปหรือว่าดูไลฟ์สดตามแบบใจเราชอบได้เลย ทีนี้ผมจะไปที่ YouTube มาดูช่องของผมดีกว่า มาดูคลิปนี้ดีกว่า
ออกก่อน
ก็เวลาเราดูเนี่ยมักจะแบบโอ้ยรู้สึกว่าคลิปนี้พูดช้าไปหน่อยนะ ไม่ค่อยจะพูดไวเร็วทันใจเลยเราอยากปรับขออภัยนะครับ เราอยากปรับก็กดไปที่ฟันเฟืองเลยนะครับ มาที่ฟันเฟืองปุ๊บก็จะมีบอกนะคุณภาพคำบรรยายเลนวิดีโอซ้ำหรือว่าความเร็วในการเลนทีนี้เราอยากให้มันเร็วขึ้นหน่อย อยากให้เร็วขึ้นก็กดไปเลยนะครับ แล้วปรับมาที่ 1.25 นี่เลยเดี๋ยวนี้เราลองมากดดู
ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าเสียงและการสั่นจิ้มไปที่ลูกศรเลยนะครับที
นี้เราก็ได้ความเร็วเหมาะกับการดูของเราแล้วแล้วสมมุติว่าเฮ้ยคลิปนี้ไม่ค่อยจะมีความคมชัด กดไปที่ฟันเฟืองเลยนะครับ ไปที่คุณภาพเลย ปิ๊ง ทีนี้เราก็เขาจะตั้งว่าอัตโนมัติ ตามที่แบบเขาแนะนำมามาตรฐานเขานะ แต่ว่าเราอยากให้มันชัดขึ้น ไม่เบลอ กดไปที่ขั้นสูงเลย แล้วก็กดไปที่ 10 ไปเข้าไป 1080p เลย คุณภาพก็จะดีขึ้น
มาตรงนี้แล้วก็ เลื่อนลงมานะครับ
เห็นไหม มันก็ชัดขึ้น ขยายมาประมาณนี้
เลื่อนลงมาเลย ก็มาตรงที่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราจะปรับการตั้งค่าพวกนี้ มันก็ต้องอาศัยสเปคเน็ตของเราดีด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูอีกทีนึงวันนี้จะแนะนำให้หมดเลยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆคำบรรยาย จะแนะนำให้หมดเลย ที่จะมีตัว CC นี่นะครับ สมมุติว่าเราไปดูช่องชาวต่างชาติอย่างเงี้ย เราฟังเขาไม่รู้เรื่อง เรากดไปที่คำบรรยายเลยนะครับ ถ้าช่องนั้นๆเขามีใช้ซับไตเติลหรือว่าคำบรรยายเนี่ยไว้ ก็เจ้าซับไตเติลตัวเนี้ยก็จะมักจะปรากฏเป็นภาษาไปตามประเทศที่เราอยู่นั่นเอง ทีนี้เรารู้แล้วเราก็ไปที่ฟันเฟืองทีนึง สมมติว่าเราไปดูคลิปสอนอย่างเงี้ยสอนทำนู่นทำนี่แต่ว่าการดูของเราโดยเฉพาะส่วนตัวผมเองนะครับ ผมมักจะดูแบบวนซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบพอที่จะทำได้ ทีนี้การที่จะให้วิดีโอนั้นนะเล่นต่อเนื่องโดยเราไม่ต้องเสียเวลาไปกดย้อนไปย้อนมาอย่างเงี้ยแนะนำกดไปที่เล่นวิดีโอวนซ้ำนี่เลยนะครับ กดไปเลยแล้วเรามาดูว่ามันจะวนซ้ำให้ไหม
การตั้งค่าขั้นสูงเลยนะครับ จิ้มไปเลย
ทีนี้ผมก็ลื่นหน่อยเพื่อจะไม่เสียเวลา จะได้ไม่เสียเวลา
บันทึกเสียงถ่ายวิดีโอพูดคุยได้หมดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ทีนี้ก็วนซ้ำมาอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน
ทีนี้ก็วนซ้ำให้เราเรียบร้อยแล้ว เราไปดูอีกทีนึงมีอะไรบ้าง รายงาน การรายงานเนี่ย สมมุติว่าเราดูไปแล้วมันไม่ค่อยจะถูกใจเนื้อหาไร้สาระ อะไรประมาณเนี้ยเราก็ สามารถจะกดเลือกรายงานได้นะครับกดไปนะเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศเนื้อหารุนแรงหรือ รังเกียจประมาณนั้น เราก็กดรายงานได้เลยพอเรากดรายงานปุ๊บทางครีเอเตอร์เขาก็จะ ไปตรวจสอบ สมมุติว่าการรายงานของเรานั้นตรงกับเนื้อหาที่เรารายงานเขาก็สามารถจะทำการสเต็ม ช่องนั้นได้ แต่ขอย้ำนะครับการรายงานของเรานั้นไม่ต้องไปตามความเท็จจริงนะครับสมมติว่าเนื้อหาช่องของเขาเนี่ย ได้มาตรฐานแต่ว่าเราไปกดรายงานว่า ช่องของเขาเนี่ย มีการให้ข้อมูลไม่ถูกต้องมีการละเมิดต่อเด็ก คนที่โดนสเต็มเนี่ย
เราแต่เป็นเราที่คนกดรายงานนะครับ ยกเลิก ทีนี้เราก็กดไปฟันเฟืองอีกทีนึง ความช่วยเหลือ กดไปที่ความช่วยเหลือมีอะไรบ้าง เนี่ยความช่วยเหลือพิเศษแอป YouTube สำหรับมือถือ เปิดหรือปิดโหมดที่จำกัดบน YouTube ดูในโหมดเต็มหน้าจอ อันนี้ก็เป็นความช่วยเหลือเป็นประโยชน์ต่อเราเลยนะครับ เปลี่ยนภาษาของวิดีโอที่อัปโหลด อันนี้สมมติว่าเขาจะ ก็ใช้เป็นภาษาไทยใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ใช่คนไทยอย่างเงี้ยเราอยู่ใน อะไรอะเราก็สามารถจะใช้เปลี่ยนภาษานี้ได้นะครับ ก็ จบแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆที่ ชอบดูคลิปดูไลฟ์สด อาจจะช่วยได้บ้าง สำหรับการแก้ปัญหา เฉพาะหน้านะครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ